ศิลปะหมอลำยังโดดเด่น และยังเป็นมรดกชาวอีสาน ที่ร่วมกันสืบทอดมายาวนาน หมอลำเมืองอีสานดังก้องไกล ระเบียบวาทศิลป์ร่วมสืบสานต่อ เราจะขอสร้างสรรค์งานร่วมสมัย ขอเพียงแค่กำลังแรงใจให้การต้อนรับระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนได้ณโอกาสวันนี้
ชื่อเล่นก็ได้
ชื่อเล่นชื่อแซมครับ อายุ31ครับ
โอเคทำตำแหน่งอะไรใน วงหมอลำ
คอ คอตูมครับ
costume ทำมาได้กี่ปีแล้วจ๊ะ
ก็เกือบ4 ปีครับ
หน้าที่ของพี่คืออะไรบ้างในแต่ละวัน
ก็เตรียมอุปกรณ์ให้แดนเซอร์
วันหนึ่งเรารู้
เสียบ เสียบขนพวกนี้ครับ
เตรียมขนนกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีมเรามีพนักงานมีเขาเรียกว่าอะไร มีทีมทั้งหมดกี่คน
น่า
ทีม costume นะ
ประมาณ สามน่าจะประมาณ6-7 คนนะครับ
6-7 คนแล้วทำกี่ชุดคะต่อวัน
หัวละฮะ ถ้าหัวก็ประมาณ10กว่าเพลงนะครับ
10 กว่าเพลง เพลงละ70อย่างเงี้ยเหรอ
เพลงละหัวหนึ่งอันนี้ก็หัวเพลงพ่อ
อ๋อ
กระบะก็เพลงเปิด
ก็คือ เพลงหนึ่งเขามีแดนเซอร์กี่คน
แต่ละเซตก็มีไม่เท่ากันครับ
แต่ก็ไม่ต่ำกว่า10แน่นอน
ไม่ต่ำครับก็ประมาณ20 กว่า
วันหนึ่ง โหมันก็ประมาณวันหนึ่งเราก็ต้องนั่งทำอย่างเงี้ยเสียบอย่างเงี้ยประมาณ200-300เลยเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
แล้วทำงานกี่โมงถึงกี่โมง
ของผมเริ่ม4 โมง 4 โมงถึง 5 ทุ่ม จนปิดคอนเสิร์ตอะครับ
อ๋อแล้วถ้าวันไหนซอดแจ้งล่ะ
ก็แจ้งผมก็ทำเวลาเดิม ถึงปิดคอนเสิร์ตอะปิดโชว์อะ
แล้วได้ แล้วค่าแรงเราปกติเท่าไหร่
ก็360ครับ
กำไรค่ะ
ทำหน้าที่อะไรในวงระเบียบวาทะศิลป์คะ ตอนนี้ณขณะ
ตอนนี้ก็ช่วยแม่ครัวทำครัวนี่แหละค่ะ
ช่วยแม่ครัว
จ้ะช่วยแม่ครัวทำครัวเพราะว่าแกไม่มีคนช่วย
แม่ครัวของเราในวงเนี่ยมีกี่คนคะ
แต่ก่อนเขาเอา5 คนแต่ตอนนี้มันไม่มี ก็เลยมีแค่3
แค่
2 และ3 คน
3 คนเลี้ยงทำอาหารกี่มื้อเลี้ยงคนกี่ชีวิต
ไม่ใช่200 กว่าแล้วหรอเนาะ200 กว่าค่ะ
เลี้ยงคน200กว่าชีวิต
ค่ะ
เราเลี้ยงกี่มื้อคะ
ตอนเช้ากับตอนเย็น ตอนเช้าจะหุงข้าว ไม่ให้เขากิน ก็จะมีส้มตำมีอะไรนี่แหละค่ะจะไปถึงแต่เช้าก็มีส้มตำมีอะไรให้กินไปก่อน
แต่ว่าแต่ละวันเนี่ยเมนูเนี่ยซ้ำกันไหมหรือว่า
ไม่ซ้ำค่ะ
เราคิดต้องคิด แล้วแต่
ซ้ำไม่ได้กลัวเขาไม่อร่อย
ก่อนคุณแม่จะมาทำช่วยแม่ครัวเนี่ยทำอะไรมาก่อน
เป็นแดนเซอร์นี่แหละค่ะ
เป็นแดนเซอร์
เป็นแดนเซอร์ขึ้นฟ้อนเสือกับพวกเด็กเขานี่แหละ
อ๋อแล้วยังไงเอ่ยถึงวางมือ
<laughs>
เป็นแดนเซอร์มากี่ปีถึงวางมือ
20 กว่าปีแล้ว ปวดเข่าใส่ส้นสูงมา20 กว่าปีแล้วมันปวดเข่า
ก็เลยมาวันหนึ่งเนี่ย งบในการทำกับข้าว200กว่าคนเนี่ยไปงบเท่าไหร่ครับต่อวันเขาให้มาเท่าไหร่
ไม่รวมกับน้ำเนาะ5,000ค่ะ 5,000 6,000
5,000 6,000ต่อ200คนเลยเหรอ
ค่ะต่อวัน
สวัสดีค่ะ ชื่อสไปซ์นะคะ สไปซ์ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ อายุ 19 ปี ย่าง 19 ค่ะ เป็นแดนเซอร์ของระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ประจำวงอยู่นี่ 3 ปีแล้วค่ะ
เราทำเป็นประจำเลยหรือว่าเป็นพาร์ทไทม์
ประจำเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นของการมาทำเป็นแดนเซอร์ที่นี่เราเริ่มต้นจากยังไง
เริ่มต้นจากชื่นชอบวงค่ะพี่ ชื่นชอบวงมาก แล้วก็ติดตามพี่แดนเซอร์ในวงเรื่อยๆ ว่าคนไหนเต้นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยทักมาถามสอบถามพี่คนที่รู้จัก เขาก็บอกว่ามาเลย แล้วตอนนั้นก่อนที่หนูจะมา คือหนูยังเรียนอยู่ม.5 คือวันจันทร์หนูจะไปสอบกลางภาค แต่วันศุกร์หนูยังเรียนอยู่เลย แล้ววันเสาร์หนูตัดสินใจมาเลยค่ะ ไม่ไปเรียนต่อเลยอยู่เฉยก็ออกเลยค่ะ
อ้าว ก็คือเริ่มตั้งแต่ม.5
ใช่ค่ะ
แล้วขึ้น
ตั้งแต่ตื่นใช่ไหมคะ ประมาณตื่นขึ้นปุ๊บหนูจะชอบตื่นเวลาประมาณเที่ยงประมาณบ่ายค่ะหนูมันจะบนรถมันจะร้อน บนรถบัสคือร้อนมากค่ะ ทีนี้หนูก็ลงมาหาอะไรนอน ตื่นขึ้นมาประมาณทีก็ประมาณ4 โมงแล้วก็หากินข้าวแล้วก็มันจะมีเวรยกลังลงลังก็เก็บชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราเก็บเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้หนูก็เอามาจัดจัดแล้วก็พอจัดของเสร็จก็ไปอาบน้ำแล้วก็มาแต่งตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นแสดง ทำเป็นชีวิตประจำวันแบบนี้ค่ะ
วันหนึ่งเราเต้นกี่เพลง
มันจะมี3เซตค่ะ เซตละ14เพลง14ชุดค่ะ มันจะมีเซต A เซต B เซต C เซต A เนี่ยคือเป็นแดนชายที่ว่าเต้นแตกสาว เต้นออกสาวนิดนึงค่ะ เซต C ก็จะเป็นเซตผู้หญิงค่ะ แบบเซตหนูอย่างเงี้ยค่ะ เซต B ก็เป็นเซตชายแท้เต้นเป็นแมนเต้นน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนูก็เต้น
ใช่ค่ะ แต่ละเซตจะมี14เพลง ค่ะ รวมๆก็จะเป็น31 32เพลงค่ะ ค่ะรวมกับโชว์ด้วยค่ะ เล่นในกทมนะคะจะประมาณบางวันก็1 ทุ่มครึ่งบางวันก็2 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถึงเที่ยงคืนค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เที่ยงเลย แล้วถ้าวันไหนแบบโต้รุ่งอ่ะ
โต้รุ่งก็จะประมาณเริ่ม3 ทุ่มเต้น3 ทุ่ม จนถึงเที่ยงคืน แล้วก็จะหยุดพักพักแล้วก็จะมา แต่งตัวเป็นขึ้นฟ้อนเสิร์ฟอะค่ะ แต่งตัวขึ้นฟ้อนเสิร์ฟแต่งตัวเหมือนหมอลำแล้วก็รอขึ้นฉากของตัวเอง ขึ้น2ฉากปุ๊บแล้วก็นอนนอนตี 3ถึงตี 4ตี 5ขึ้นลุกขึ้นมาแต่งตัวใหม่ขึ้นเต้ยลาตอนเช้าค่ะ ทำแบบนี้เป็นชีวิตประจำวันค่ะ
แล้วเราได้นอนกี่ชั่วโมงต่อวัน
ประมาณ9 โมงถึง4 โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนชอบนอนนะคะ <laughs> แต่หนูไม่ค่อยชอบนอน
แล้วแต่งหน้าแต่งอะไรอย่างเงี้ยเรามีเทคนิคมาจากไหนเราเรียนไหมหรือว่า
ไม่ได้เรียนค่ะ เพราะว่าหนูสำหรับหนูหนูคิดว่าหนูมีพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เราชอบ
ใช่ค่ะหนูชอบแต่งหน้ามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วหนูก็เริ่มเต้นมาตั้งแต่หนูอยู่ม.1หนูก็หัดแต่งหน้ามาเรื่อยๆแต่งหน้ามาเรื่อยๆค่ะ
เราภูมิใจในตัวเรามากแค่ไหน
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แบบว่า หนูอยู่มา3 ปี คนรู้จักหนูก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
มีแฟนคลับไหม
มีค่ะ เพราะว่าหนูอยู่ระเบียบมา3 ปีใช่ไหมคะหนูก็ พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆปรับศักยภาพตัวเองมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ก็มีคนรู้จักเยอะขึ้นค่ะ
ครับผมก็ 29 นี้นะครับผมอย่าลืมตามไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็พี่ๆทุกคนในวงนะครับผมแล้วก็เงินทุกบาททุกบาททุกสตางค์นี้ครับผมก็จะเอาไปสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษนะครับผมอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ